กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนัทฟอร์ดนะครับ ออโต้แกลเลอรี่ครับ สาขาปทุมธานีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเจ้ารถ ฟอร์ด Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สี่ ประตู ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้าน สองหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ตัวนี้มี roller ด้านหลัง ราคาเลยขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเจ้าฟอร์ดคันนี้เนี่ยได้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เชิญเลยครับ กระจังหน้ารุ่นนี้นะครับ ได้เปลี่ยนเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จะมาพร้อมโลโก้ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี สีแดงนะครับผม แล้วก็ส่วนทั้งชุดเนี่ย ของชุดเนี่ยจะมีไฟตัว C นะครับ แล้วก็มีกระจังหน้าสีแดงนะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี ครับผม แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ มาพร้อมสีเงินตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นี่ครับ ส่วนตรงกลางนี้นะครับ ตรงฝากระโปรงนะครับ ได้ติดตั้งเจ้าโลโก้ Ranger มานะครับ เป็นสีแดงนะครับ เป็นตัวหนังสือ แล้วก็ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นสกู๊ปทรงแรดนะครับ เป็นแบบเต็มบานครับ มาดูตรงไฟหน้าบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ติดข้อไฟหน้าสีดำด้านมาครับ แล้วก็ได้แปลงไฟหน้าเป็นแบบมัสแตงนะครับ ถ้าใครที่สนใจเนี่ยสามารถทำได้นะครับแบบนี้ ด้านข้างนะครับ คิ้วแก้มนะครับ เป็นขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ แล้วก็ส่วนล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น Wildtrak Turbo นะครับ ขับสองนะครับ กระจกหูช้างเนี่ยจะเป็นสีดำเงาจากโรงงานครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างครับ แล้วก็จะมีโลโก้สีดำเงา Ranger ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะมีบันไดมาให้จากโรงงานครับ แล้วก็ตรงประตูจะติดเป็นสติกเกอร์ Wildtrak นะครับ ตรงเบ้ามือจับประตูนะครับ เราก็ได้ติดตั้งเบ้ารองมือจับมาให้นะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับ ติดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ แล้วก็เราได้ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้นะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย สี่ บานนะครับ ราวหลังคานะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น roll bar แบบสปอร์ตนะครับ ของเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะมี roller มาให้นะครับ เป็น roller เปิดแบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวดูนะครับ กดที่กุญแจสองครั้งครับ เจ้า roller จะทำการเปิดนะครับ วิธีปิดก็เหมือนกันครับ กดสองครั้งเหมือนกันครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ ไฟท้ายรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบตัว C นะครับ แล้วก็ทำเป็นไฟรมดำมานะครับ เป็นไงครับ ดูสวยงามดูเท่ขึ้นไหมครับ ตัวนี้เราก็ติดข้อปลายดาบมาให้นะครับ ด้านท้าย และใครที่สงสัยนะครับว่ามันสามารถล็อกได้ไหม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือสามารถเปิดได้นะครับ วิธีล็อกไม่ยากครับ ปลดกุญแจออกมานะครับ เป็นดอกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปครับ บิดไปทางขวาครับ แค่นี้รถก็ล็อกแล้วครับ ไม่สามารถเปิดออกได้แล้ว วิธีปลดล็อกก็เหมือนเดิมครับ แค่เสียบกุญแจแล้วก็บิดไปทางซ้ายครับ เห็นไหมครับ มาดูกันต่อครับ โลโก้ฟอร์ดข้างหลังนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยกันชนหลังเนี่ยก็เป็นของเดิมจากโรงงาน มีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อครับ คันนี้นะครับ ติดสติกเกอร์เรนเจอร์สีแดงมานะครับ แล้วก็ฝาครอบฝาถังน้ำมันครับ เป็นสีดำด้านครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูด้านในกันครับ ภายในคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานครับ จะเป็นสีดำสลับกับส้มนะครับ ข้างหลังนั่งได้ถึงสี่คนนะครับผม แล้วมาดูนี้นี่ครับ มีสายเสียบรูเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้าต่อนะครับ ด้านหน้านะครับ จอตัวนี้จะเป็นขนาด แปด นิ้วครึ่งนะครับ รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ อย่างที่บอกครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะกันครับ เนี่ยนะครับ เบาะสีส้มตัดดำครับ ด้ายเดินสีส้มนะครับ แล้วก็พวงมาลัยรุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ข้างหน้าครับจะมีโลโก้ Wildtrak ติดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงคอนโซลหน้า อันนี้ลูกค้าได้ติดตั้งเพิ่มมานะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี Ranger นะครับ ตรงขอบประตูครับ เพิ่มความสวยงามให้กับรถครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับเจ้ารถ ฟอร์ด สี่ประตู Wildtrak สีดำคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะครับ เข้ามาคุยกับผมได้เลยนะครับ ทางลิงก์ข้างล่างนะครับ ที่ผมได้โพสต์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้ว รบกวนฝากกดไลค์ กด sub กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมนัทฟอร์ดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ